กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุกูสุคนสุหมองสุบอน หัวสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในลาว มื้อนี้ก็เป็นมื้อดำนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อดำนาเป็นมื้อวันที่สองพี่น้อง กระสูบดำน้ำแน่พี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุงเด้อลูก
สบายดีป่าลุง
อ่ามาหากระบุลงดำนาลูก
ฮะบอแล้ว
เป็นหย
หันูดำบ่เป็น
ง
หนูดำบ่เป็น
น่ะ
อืม
อืม นั่งอยู่ห่มม่วงพี่น้อย ฮ้อน
ฮะโอเลยไป
น้ำพอไปทำงานมาทำยังไงเด้อลูกเด้อ พอจะหาเงินมาทำซื้อรถน้อยเด้อลูกเด้อ
ที่รถไหนไหนนั่น
รถแกดินบ่
ที่รถไหนไหนนี่
อืมบ่ซื้อรถใหญ่ให้ดอก
ให้มันมีหัวรถ
โดย
ที่รถ ที่รถตำรวจ
อืม
ที่รถตำรวจไหนไหน
แม่มาทำก็สิไปนำไรแม่ครับมาทำอยู่น้ำเถากับกับเอ้ยพ่อเด้อลูกเด้อ
ยัง
นี่แหละ หึเป็ด อ่าอย่าไปจับแมงมุมเลยลูก
แมงมุมมันบ่แม่น
หึ
แมงมุมถือหน้าหมู แมงมุมถือ ตาหมูมันบ่แม่นแมงมุม
อืม แม่งสะลูก ถ้าไปเบิ่งแม่ดำนาปะ นะ
อุทานี้
เป็นยัง พากินข้าวเช้าแล้วบ่ ปั้นมันบ่พากันดิ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เฮ้ย
นานำกันเด้อ
แต่สิแข็งดำนาดินทราย
ทายสบายดีว่าอันนี้เด็กๆดำนา
ท้ายแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่คือคือพ้นจากตกนี่แหละพี่น้อง
เบ็ดมันไปเดี๋ยว เบ็ดมันจนปิวแห้ง
ไปแล้ว มา พี่มันอยู่โฮมพี่มามา หากินข้าวแล้ว
ยังไม่ทันกิน
ปลามึงกินข้าวซะปะ พี่น้องมันได้ได้ ได้สี่ไห่พี่น้องเอ้ย ห้าไห่หกไห่ทั้งไห่นี่พี่น้อง ไห่ก็ใหญ่สมควรเติบพี่น้องเอ้ย เจนบ่คือเมาโฮมพอเดียวเจน
สบายดี ดำนายามแรงยามช่วงบ่ายพี่น้องโคตรฮ้อนเลย มันเป็นอะไรที่แบบ คือทำท่าคือสิเป็นลำเป็นลมพี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮง
โอเคอายุดีๆ
ฮ้อนหลาย
อ้าแม่นถือตูน้อยนะมาพังดิ
หน้าหน้าตากแดดพี่น้อง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
ลูกชาวนา
พ่อแม่เห็นหน้ามาแต่น้อย คำเผ็ดกระโบมีกินพี่น้อง มองก้นมัทุกคนดำหน้ากันเลยมุ้ยไฟเมฆดำจักคน เอาแดดพักผ่อนน้ำเด้อ ผู้ได้ดำห่มก็ให้หมู่อยู่น้ำแน่เห็นว่าก็ดิเมาแต่ผู้เดียวก็บ่ดอกเด้อ อยู่ห่มพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแดดแดดแดดพี่น้องฟ้าลุงเอ้ยแดดแฮง
ผู้ลูกชายอยู่ห่มม่วงกับผู้เฒ่าบนพี่น้อง
แกเสีย
พูด
ล้างไปก่อน
<laughs> เกาหัวหยอกๆเลย มันไกลไปเป็นไอ้สู้มามันอยากแบบว่าภาพมันจะเป็นเรื่องราวเรื่องราวพี่น้อง ก็เลยซุ่มลูกชายมาไกลบ่ได้ ประมาณอยู่หกสิบเมตรพี่น้อง ห่มนี่นะภายในดำห่มนี่นะ สองคนนี่นะ ไปตากแดดพอแล้ว เป็นด่ากับมันเป็นด่าดำหน้าจนงองก้นเครียด เครียดบ่ได้ดำมองห่ม
เมื่อย แอร์เย็นๆเด้จะสิมีแฮง
ศาสตร์ได้จะอยู่ของแอร์นะ
ขึ้น
ขึ้นไปไหมพี่น้องเอ้ยบ่เป็นก็มาโหลดคลิปพี่น้อง เพราะว่า แถวแถวต่ำมันบ่มีสัญญาณพี่น้องเพราะว่าหน้าก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงพี่น้อง ก็มาโหลดคลิปก็เลยมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนำพี่น้อง โอ้ห้างนกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาจากดำนาแล้วก็มาลกกะต่อพี่น้องเอ้ยลกไปดำยามมื้อเช้าพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อเช้าก็บ่เป็นก็สิเป็นคนไทยขาดแล้วก็ให้ลูกให้หลานมาดำเลยพี่น้องเอ้ย แม่เป้งคือแม่น้องแว็กพี่น้องหัวหน้า คุมทีมงานพี่น้องเอ้ย พวกหลานก็เป็นหลานแม่เป้งพี่น้อง ผู้ ลูกชายก็ดี
ขึ้นมาจาก ดำนาแล้วค่ะนะอากามาลกกาโต้พี่น้อง สบายดี ลกกาก่อน ยายก็สิลงมาลกน้ำบ่ยาย
ดินแห้งเนาะ
ชายแม่ก็ลงมาบ่ลูกแห้งโคตร คนก็ทำบ่ตกพี่น้องเอ้ย ดูดดำ
ใส่ยางถึงอยู่บนสิดูดน้ำใส่
น้ำมันก็แพง น้ำก็บ่มีดำ
ดูดน้ำปลาไว้เนาะ ดูดบ่น้ำให้ดูดบ่ พอน้ำนี่ดูดใส่จะบ่ตะกร้านี่ มันแห้งได้
ดีเลย มันจะดีแต่ดีแต่ดีมือไปเจ๊
เป็นอะไร อ๋อลืมหรือเปล่าเนี่ย จะไปไปลูกนี่ไหมลูก
จะไปดีป่าดุง
งักงักโอ้ย จะ
ได้ลงมาอย่างลูก
ลงมาเดี๋ยว
นั่น ของปลาลุงลกกาซอยแวกดาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้น้องแวกดาเด้อกับแม่เด้อ
เลือดนั่น
เออมันมันขาดเด้ซะ
มันบุก
บ่โดนดอกดูดประมาณเก้านาทีก็พอเลยนะ
มันบ่เปียกไม่ใช่เพราะบ่ดูดก็ยาก
หมดูอย่านะ
บ่ดูดก็ยากดูดห ดูดเน้นดูดดำน้ำมันแห้งๆลูกก็ย่าลกได้สบายอยู่ ประหยัดน้ำมันแน่
โอ้ยดูมันซึมแล้วก็แล้วเลยมันแห้งโพด ปงก้ากันยาก
เอาอย่ามัน
สิย่านเปื้อนพี่ซัง มันขาดลาย
โอ้ยมันเปื้อน เอาเก็บน้ำมันไว้ดูดดำดีกว่า
อืม
ดูดไม่ได้แบบนี้ น้ำมันมันแห้ง
ลุกหลายลุก มันขาดเห็นบ่แม่นแล้ว มันดูดใส่
ดูลงก่อน
สูบน้ำใส่พี่น้อง ตามนี้เลยพี่น้อง ไปสิเลยพี่น้องเห็ดหน้าข้องฟ้าข้องฝนก็ลำบากพี่น้อง ก็พอสูบถึงก็สูบเอาพี่น้องอันนี้ก็ประมาณห้าสิบเมตรพี่น้องห่างจากน้องมากเลย ก็มันก็โคกนะพี่น้องเลย บ้านหน้าขาดพ้นจงดิ้นร่นเข้าเมืองกรุงเพิ่นว่าพี่น้องเพลงเพิ่นร้อง
บักกูดน้ำเอ้ย
ไปอยู่โฮมลูกไปอยู่มันแดดยันเป็นไข่นะโอ้ย
มันขาด
พี่น้องเล่นเลย
น้ำพุธรรมศาสตร์บ่ลูก จ้า แม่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 เนาะ โยไม่ดีโยไม่นักนะ เออเดี๋ยวขึ้นใส่แม่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นใส่แม่นี่ นักมาเลยเออเออเดี๋ยวใส่แม่เดี๋ยวใส่แม่นี่ เราเนี่ยเนี่ยเด่นนี่นะ เข้าสิ
เอาหน้าไม่เท่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันยกซ้ายไหมลูกยกซ้ายมัน
มียอใส่แม่นะ เป็นยอทางทุก
<laughs>
ยอยอใส่แม่ด้วย
อย่าเลยค่ะ
ยอใส่แม่ผม
คืนได้เล่นน้ำ น่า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 
มาก
<laughs> อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด นาน
น้องเด็กน้องเด็กแด้เด้อไม่รู้
แปด สิบเอ็ดสิบสองหมัดพี่น้องให้ได้สิบสองหมัด อ่ะพี่น้องมาฮอนก็สมาพอควรนะพี่น้องนอกก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดีพี่น้อง